สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถนิสสัน บิ๊กเอ็มนะครับ ปี 37 นะครับ เป็นแคปเนาะ มานำเสนอนะครับ เราไป ดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวถังนะครับ บนล่าง ดอกยางยังเหลือๆอยู่นะครับ ลึกเลย ครับดูรอบรถกันก่อนนะครับ ครับ โอเคนะครับ นะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อม ใช้นะครับขนของ ครับโอ้ยข้างในมีแก้วหนึ่งใบหรือมาออก ครับ ใช้ดีครับประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ ครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ครับประตูนะครับ นี่ครับผม นะครับ ข้างในยังโอเคเบาะไม่ขาดนะครับ ผ้าข้างบนยังสวยอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เราไปดูข้างหน้าเครื่องกันครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ อาจจะเงียบๆหน่อยไม่มีอะไรพูดครับช่วงนี้ สถานการณ์ตึงเครียด ครับผม เลขคาหน้ายังอยู่นะครับ ความร้อนดีนะครับไม่มีปัญหานะครับความร้อนไม่ขึ้น ครับเครื่อง BD 25 ในตำนาน ไม่มีสายพานทัมมิ่งครับวิ่งกันยาวๆเลย ครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปสตาร์ทเครื่องให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับสตาร์ทติดเครื่องดี นะครับ ดูน้ำกันนะครับ ปกตินะครับไม่มี ฟอง ไม่ดันไม่อะไรนะครับ ยังไงก็ฝาก Big M คันนี้ไว้สักคันนะครับ จาก แคบหมู Channel นะครับก็สนใจราคานะครับ ก็ ที่เบอร์โทรนะครับ 091-075-4809 นะครับ ช่างอ้วนครับขอบคุณครับ